จริงไหมเนี่ยผมพลาดข่าวไปแล้ว ตายละ ตายแล้ว รอยเท้าเยอะจังเลย โดนล้มอย่างเดียวไม่นับเล็บ วิ่งไวยังเลยวะหมอ เฮ้ยวิ่งโคตรไวอ่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง ก็เห็นอยู่ว่ากูตีเข้าไป ยังไงหมอก็ตายเมื่อกี้ เอาชิบหายแล้ว กูเงือบรับประทานเอาแม่งแมวหมอแม่งสปินอีก ตายแล้วกูโดนหมอจุก โชจุกคิวติ่ง มันเกินไปอะครับ มันเกินไปอะครับตรงนี้ นี่อะไรเนี่ย จ่อยก็ต้องตีทิ้งครับผมเดี๋ยวมันได้ปั่น โอ้เมื่อกี้แบบตีเข้าไปในไม้แบบ นี่ก็ได้อะคือเราไม่ได้เข้ามาในไม้เราตีอยู่นอกไม้เราโดนพับเฉย ตัวโยกเลย ดิ้นจัดๆโอเค mechanic โดนไฮไลท์ครับผมเครื่องสั่นตรงสุสาน มาละ ตายแล้วชีวิต ชีวิตที่ ไม่สามารถจะตีใครโดนเลย โอ้ อ๋อ ลูก้าฉันรู้นะมันนายคิดอะไร นายคิดเหมือนฉันเลย นายจะลองช็อตและบังให้หมอรอดไป นายเป็นตัวปั่น มันเสี่ยงเกินไป หากเครื่องยังไม่เหลือเยอะมันไม่คุ้มที่จะทำอย่างนั้น เอา จะอุ้มทะลุกำแพงเฉย ตอนนี้ โอเคครับผม คนขายของเล่นมันปั่นอยู่ตรงนี้ เรียกได้ว่า มาเขตเซอร์เลย มีไทยวะ จับคนขายของเล่นก็ได้ฮะ ดื้อดื้อดื้อ ไม่ได้ มีไทยนะฮะดึงแบบเสียไทยไป เมื่อกี้ไม่ได้กระทืบว่ะลืมกระทืบ ไม่ต้องกระทืบก็ได้ฮะช่างมัน ดื้อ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 เมกจะมาดึง ดื้อดื้อ โดนลมอย่างเดียวไม่นะเบรฟ วัวมาแบบไวจัด ไอ้ลูก้าก็อยู่ตัวเองไม่ได้ฮะ มันก็ค่อนข้างจะ ชัวร์นะผมว่า มันจะยากที่จะลงท่อ ซึ่งหลุมอยู่ตรงจุกเด็ก ดื้อดื้อ ดื้อดื้อ ไม่มีใครเข้าเก้าอี้วะ เอาว่าไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่ะ แต่ไม่คดิกเลยเฟไปแล้วฮะ ดื้อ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 ไม่คดิกยืนนิ่งเดินละเดินละ ดื้อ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  ลูก้าอยู่ในซอยนู้น ผมเห็นละ ว่าเข้าตู้เนียนๆ ผมแกล้งทำเป็นปักปิปเปอร์หลังตู้ไว้หนึ่ง ออกจากตู้เมื่อไหร่ผมเห็น ออกจากตู้เมื่อไหร่ผมเห็น อันนี้แกล้งทำไมไม่เห็นฮะ ท่อเกิดละ แกล้งทำไมไม่เห็นไม่รู้หรอกว่าอยู่ไหน ดื้อดื้อ อะไรออกจากตู้ทำไม ช็อตหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ เข้าตู้แบบไม่เห็นเลย ดื้อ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  ดิ้นอย่าเลย พลทหารชีวิต ดื้อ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  แวบเอาว่ะ จบแบบเดบ ตัวสไลด์เลยฮะ ตัวสไลด์แบบ infinity อยู่ในนิวรณ์ข้างนี้ตลอดไป แมรี่แมรี่มาครับแมรี่ แมรี่เกิดอย่างนี้ไปทางไหนดีวะเนี่ย หลังบ้านเล็กนี่แหละ เฮ้ย โดนไปหนึ่งทีนักโทษ โดนยังอยู่ในมุมกระจกอยู่ โดนโดน โดนกระจกทะลุกำแพง ตีดักไม้ด้วย แบบไวจัดๆแต่เชื่อมเครื่องก่อนตายนะครับ โอเคตัวที่ไฮไลท์อ่ะ ตัวที่ไฮไลท์อ่ะแม่ง น่าจะเลยเฟสได้อยู่นะ ไม่เลยเฟสด้วยโถเอ้ยผมกะผิด อ๋อแม่งเอ้ยกูไปเอาน้ำหอม ยังเห็นลูก้าอยู่ฮะ แย่ละ เสกกระจกพลาด เราหมุนกระจกเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โดนช็อตสักทีหนึ่ง มันต้องโดนอยู่แล้ว จิตวิทยา ล้วนๆถ้าเซอร์โดนหลอกก็คือเซอร์เรียบร้อยฮะน้ำหอมล้มไปเลยดึงทันเฟสด้วยเสียดายถ้าบังคับให้เขาไม่ทันเฟสนี่ผมได้ เปรียบมาก นี่ขอบคุณ20ดาวรัฐภูมิด้วยนะครับ ตีจ่อยแป๊บเอ้าชิบหาย เอ้ามันอยู่ในตู้ โอ้ยนี่ก็ดึงแบบดื้อๆ โอ้จ่อยแม่งอยู่ในตู้กูโดนหลอกกูโดนดึงฟรีแบบ easy easy ไม่เป็นไรฮะ ถือว่า ตายแล้วหนึ่ง นั่งเก้าอี้ทิ้งไปเลยตรงนี้ จ่อยอยู่ในตู้ มันเอาไปจ่อยแอบตู้ เพราะว่า มันจะมาเปิดประตูแน่เลย ช็อกสุดขีด โอ้ my god เม็กคงแบบว่าอะไรวะเซ็ง ตอนเข้าเก้าอี้ยังดึงง่ายๆทำไมตอนนี้โดน Terror Shock แบบง่ายกว่า จ่อยก็หายฮะเครื่องสั่นสองเครื่องตรงนู้น ดูดีกว่าเครื่องไหนจะหยุดสั่น ไม่มีครับผมต่างฝ่ายต่างปั่นยับยับ ปั่นยับยับครับผมปั่นยับยับ มันยับยับครับปั่นยับยับ มาขู่ตัวนี้กันฮะน่าจะวิ่งเข้า ทนาย โดนโดนโดนเครื่องยังสั่นต่อไป ยังสั่นต่อไปยังไม่หยุดยั้ง โดนโดน ผมไม่แน่ใจว่าน้ำหอมมันไปยัง ไปละ วิ่งมาละวิ่งมาละ น่าจะดึงทัน ไม่ทันละ บิน นะครับโอ้น่าเสียดายแต่ทนายล้มไปแล้วฮะ น้ำหอมได้เวลาจู๊กันแล้ว โอ้โหวิ่งแบบมั่นใจจัด โอเคกดสเปรย์ไปละพับไม้เร็ว โดน ยังอยู่ที่เดิมทนายลุกมา ไม่เป็นไร ยังโดนบีบในรัศมีกระจก นะครับไม่วิ่งฉีกจากมุมเดิม ปีเปอร์ไป ตามล่าทนายกันเถอะ อ้าวยอมแพ้เลยครับผมดีละจะได้จบไวๆ งั้นต้องตามเก็บซาก อะไรนะไม่มาดูนายคิดถึงไอ้กุยจัง